สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาเอาหน่อของต้น กระบองเพชรพันธุ์โลวิเวียออกนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นดอก
แม่ไปเอาขาตั้งกล้องมาไป
สีขาวหรือสีชมพูจำไม่ผิดเพราะว่า
แม่ไปเอาขาตั้งกล้องมาไป
ต้นเนี้ย ซื้อมาจากวัด แปะลงสีนะ รู้สึกจะกระถางละ100ตอนนั้นก็ หน่อเยอะมาก
แม่อะไรอยู่กระถางต้นไม้อ่ะ
แล้วก็มีดอก ไหนลูกตัวอะไรเฮ้ยแมงมุม แมงมุมอยู่กระถางต้นไม้
มันมาจากไหนอ่ะมันตายยังหรือเปล่า
นี่ แมงมุมเหรอยังไม่ตายมีพิษหรือเปล่าแมงมุมว่ามีแมงมุมอยู่ในนี้ด้วย โอ้ยอะไร
มันตายได้ไหมเนี่ย
ได้ดูสิเอแม่จะเอาไว้แถมลูกค้าดีไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
แม่ดูแมงมุมดิมันตายยัง
เยอะเลยค่ะท่านผู้ชมเยอะเลย เยอะเลยนะเยอะเลยนี่ จะเอาออกไปขยายนะ เอาไปขยายใส่กระถางเล็กๆอันนี้ซื้อมาเนี่ยเล็กๆนี่ซื้อมานี่หัวละ10นะซื้อมาอันนี้พันเล็บเหยี่ยว
แม่อันนี้ใส่นี้เหรอ
อันนี้โบลิเวียเขาบอกโอ้โห เขาบอกต้องเอาหน่อมันออกถ้าเอาหน่อมันออกแล้วต้นแม่มันจะสวยมันจะออกดอก แล้วโดนแดดมันก็ออกดอกแล้วก็เอาหน่อออก เนี่ยดูสิท่านผู้ชมหน่อเยอะมาก ขายกาแฟขายดีท็อกจะแถม กระบองเพชรมีลูกค้าสนใจไหม
แม่พอยังอยากกลายเป็นหมา
<laughs> มาห้องๆเหรอลูกนี่ค่ะ
แม่พี่ผูกกลับมายัง
นี่ ยางพี่ภูเขาไปเซเว่นนี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันดอกสีขาวดอกมันสวยมากเลยนะ ที่จริง แล้วก็กระบองเพชรเราออกดอกแล้วนะช่วงนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูนู่นนู่นกระบองเพชรออกดอกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาดอกกระบองเพชรให้ดู
แม่ถ่ายรูปนี้ด้วย
ตาแน่สวยไหมสวยไหมมัน
แม่ผมยังจะถ่าย
อันนี้ออกจนเป็นฝักแล้ว
รูป
นี่ก็อ
แมงมุมมาก
อกเยอะเลย
เอาแม่เอามา
ออกเยอะเลย
เอามา
เอาอะไรคะคนนี้จะทำอะไรคะ
จะใส่มา
จะถ่ายแมงมุมไหนแมงมุม แมงมุมอยู่ในนี้ ไหนคะ
นี่
ไหน
นี่
อ้าวนี่อยู่นี่เหรอ ไหนคุณแมงมุม จ๊ะเอ๋
คุณแมงมุม
แมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น โอ้ยกระบองเพชรเยอะมากเพื่อนๆ
คุณแมงมุมเธอหิวข้าวไหม
ไหนไม่หิวค่ะ เอาเพียงปลูกกระถางต้นไม้ช่วยแม่เหรอ ยุงกัดเหรอลูก โอ้ยตายแล้วหนามมันก็เยอะอยู่นะ อุ้ยได้เป็นร้อยๆต้นหรือเปล่าเนี่ยโหหัวเยอะมากเลย เยอะมาก
แม่พบยังอยากหัวโต
เฮ้ยทำไมล่ะลูก โอ้โหเพื่อนๆไปเสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะ เนี่ยอันนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนกระถางนะ อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าชื่อพันธุ์อะไรแต่ว่าโดนแดด แดงเถือกเลยค่ะ สวยมาก อันนี้ซื้อมา20 บาทมั้งจำไม่ได้ ชอบ
แม่จุดดูดิ
ไหน
จุดแมงมุม
เดี๋ยวเพื่อนๆมีใครอยากได้ไหม อยากได้ inbox มาเด้อ
ดูดิ
ออกค่าส่งเองส่งให้ฟรีดีไหม ถ้าอยากได้ดอกสวยนะ ดอกสวยแต่ว่า ดอกมันไม่มีรูปตัวอย่างอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนนะ แต่อันนี้มีรูปตัวอย่าง ดอก เล็บเหยี่ยวอ่ะ พันเล็บเหยี่ยวเล็บมันจะออกมาเหมือนเหยี่ยวตัวเนี้ย ใครอยากได้ทักมาเด้อ แจกฟรีดีไหม แจกฟรีแต่ออกค่าส่งเอง ค่าส่งก็ประมาณเท่าไหร่เขาคิด
แม่ใส่ลูกนี้ด้วย
35 ใช่ได้ก็35 40อย่างเงี้ย
วางไว้ตรงนี้แล้วกัน
ให้โอนให้คนละหรือเก็บไปทางก็ได้ เก็บไปทาง50 บาทเงี้ย จะให้แบบหลายๆหัวเลย ดีไหม ให้ส่งฟรีไม่ไหวเนาะเผื่อมีคนอยากได้เยอะ
แม่ วันกินขนม
เพราะว่าเอาไว้เป็นค่าขนมคนนี้
แม่ วันมันกินขนม
ไอขอเป็นค่าขนมให้พอเพียงนะ พอเพียงจะขายต้นกระบองเพชรดีไหม
มันคันอ่ะคันแขน
อันคานยุงกัดเมื่อกี้ยุงกัดเหรอ
มันคันแขน
เจ้าแมงมุมมัน โอ้ยมันตายยังนี่แมงมุม มันตายแล้วมันหาทางออกไม่ได้ มันหาทางออกไม่ได้แมงมุม ซื้อกระถางอันนี้มา ตั้งเยอะไม่มีอันนี้
อุ้ยทำไมมันปิดน่ะ แม่ทำไมมันปิด
เดี๋ยวนะ โอ้โห เพื่อนๆมันเยอะมาก มันเยอะมากอะไรลูก มันเยอะมากค่อยๆเอาออกนะ ที่จริงถ้าเราใส่ถุงมือ อุ้ยเสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ด
อุ้ย มันเดินได้อยู่แม่
เหรอ
มันเดินได้
ค่ะ อุ้ยเสียงกรี๊ดของคน เดี๋ยวนะ อึบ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 
แม่อันนี้ใช่แมงมุมไหม
อ๋อโอ้โห ได้เป็น อันนี้ไม่ใช่ อันนี้กระบองเพชร โอ้โห เขาเรียกพันธุ์โบลิเวีย ดอกขาว ดอกชมพูฮะ ไม่แน่ใจว่าดอกชมพูหรือดอกขาวหรือออกส้มๆจำไม่ได้เพราะว่าซื้อมาเป็น
แม่ใช้ลูกนี้ด้วย
ปีสองปีแล้วไหน นี่เหรอคะ พอเพียงชอบกระบองเพชรไหมคะ โอ้ยกินไม่ได้ ใช่ขนมนะ ไม่ใช่ขนมนะคะ โอ้โห